สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกม Soccer Manager 2021 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเนี่ย เนื่องจากว่าผมกำลังสั่งซื้อโทรศัพท์ตัวใหม่มาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปตอนสุดท้ายที่ผมทำนะครับ เพราะว่าพอผมไปเลยเอาโทรศัพท์ใหม่มาเล่นเนี่ย ผมจะมาลอง stream สดดูนะครับ แล้วก็จะอัดหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ว่ามันจะเร็วขึ้นไหมนะฮะ ก็โทรศัพท์ที่ผมจะเอามาแทนตัวเดิมของผม Realme C3 ก็คือ Realme เหมือนกันครับ แต่ผมจะได้ตัวของ Realme Narzo 2 Pro มานะครับ ช่วง flash sale เนาะได้มาราคาที่ไม่แพงมากนะครับ 6,199 บาท ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ มีคอมเมนต์ในเกมก็สอบถามได้นะครับ ก็เสียดายครับ จะไม่ได้เล่น Nottingham Forest ต่อนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมลงโทรศัพท์ใหม่เนี่ย ตัวข้อมูลเกมก็ต้องลบทิ้งนะครับ แล้วไปโหลดใหม่ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ลิงก์กับพวกFacebook หรือว่าอะไรนะครับ ไม่เหมือนพวก PUBG เนาะที่สามารถลิงก์กับได้ตลอดเลยนะฮะ แล้วก็เซฟได้แค่เซฟเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราลบเกมเนี่ย เอามาเล่นใหม่เราจะต้องเลือกทีมแข่งขันใหม่นะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่ได้มาแล้วเนี่ยผมก็จะอาจจะลงเกมขึ้นบ่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวสเปคของเขาเนี่ยเป็นMediaTek Helio G95 นะครับ แรม 8 นะฮะ ROM 128 นะครับ อาจจะทำให้การ stream เกมเนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ยไม่หลุดนะครับ แล้วก็เวลาอัดจอเนี่ยจะไม่หลุดนะครับเวลาแข่ง โอเคก็จะเล่นให้จบฤดูกาลนี้ครับ จะดูว่าขึ้นชั้นหรือเปล่านะครับ ก็อย่าเพิ่งยกเลิกการติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มีคอนเทนต์หลายๆอย่างครับ ลองเข้าไปดูในการอัปโหลดคลิปของช่องผมได้นะครับ มีเกมฟุตบอลอันนี้เยอะแยะเลยครับ เป็นคอนเทนต์ต่างๆ ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการเล่นเกมอันนี้นะครับ และเพื่อนๆสงสัยหัวข้อไหนยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาหาผมได้ในคลิปนะครับ ผมจะทำคลิปใหม่ให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้นนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปช่วงที่ผมเลื่อนชั้นนะฮะ น่าจะได้เลื่อนชั้นแน่ๆครับ เพราะว่าผมทิ้งห่างอันดับ2เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมได้ขึ้นชั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพราะตอนรับถ้วยนะ แล้วก็แมตช์สุดท้ายที่สำคัญนะครับ โอเค และนี่ก็คือตัวมือถือนะครับที่ผมจะเอามาแทนตัวเก่านะครับ ตัวเก่าของผมจะเป็นตัว Realme 3 นะครับ ซึ่งตัวนี้ Realme Narzo 2 Pro นะครับขออภัยครับ 20 Pro เนี่ยจะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับ ชาร์จไว 65 วัตต์ Helio G90 ครับ refresh หน้าจออยู่ที่ 90 Hz นะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมพอได้มือถือมาแล้วผมจะทำคลิป unbox แกะกล่องให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจมือถือตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Shopee นะครับเขาจะมีช่วง ลดราคา flash sale อยู่นะครับ อย่างตัวเนี้ยผมอ่ะปกติราคาเขา 8,499 ปัจจุบันอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ ในช่วง flash sale เนี่ย ก็จะลดราคาสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าผมเก็บโค้ดไม่ทันเนาะ ผมเก็บได้แค่โค้ด 800 ก็จะเหลืออยู่ที่ 6,199 บาท ถือว่าคุ้มนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ ก็มาดูที่นี่ครับสเปคของตัวเครื่อง นี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จริงๆเครื่องตัวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสเปคเป็นยังไงสามารถเข้าไปที่ YouTube ได้นะครับ พิมพ์ว่า Realme Narzo 2 Pro นะครับ ก็จะมี ยูทูบเบอร์เขาจะทำเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ ว่าไปสังเกตสังกาได้นะว่าโอเคไหมถ้าจะซื้อในช่วงลดราคานะครับ คุ้มไหมนะตัวนี้ก็ชาร์จเร็ว 65 วัตต์นะครับ ต้องบอกไปก่อน หลักๆจะเด่นตรงชาร์จเร็วนะครับ ก็คือจาก 0 ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีนะครับปลายๆนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 และ 5 GHz นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้รองรับ 5G นะครับ เป็นตัว 4G ปกตินะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมได้มาแล้วผมก็จะมาทำคลิป unbox แกะกล่องแยกเป็นคลิปเหมือนกับว่าคลิปการใช้งาน Realme Narzo 20 Pro นะครับ ปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมาะไหมกับช่วงลดราคาในเวลานี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจมือถือในการเล่นเกมนะครับ หรือว่า เห็นตัวนี้ กำลังลดราคาใน Shopee อยู่นะครับ หรือ Lazada เนี่ยถามว่าสนใจ เป็นยังไงยังคิดไม่ถูกนะครับว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูนะครับว่าหลังจากได้รับของมาแล้วเนี่ย หลังจากลองเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็น PUBG เนี่ยที่ผมดูจากยูทูบเบอร์เขารีวิวนะครับ ชิปเซตตัวนี้ G95 ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวปรับ frame rate นะยังเท่ากับตัว G90T นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องดูก่อนว่ายังติดบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าแก้ไขบั๊กแล้วเนี่ยอาจจะปรับ frame rate ได้มากกว่านี้นะครับ มากกว่าตัว G90T นะครับที่ปรับได้แค่ Ultra นะอาจจะปรับได้มากกว่า Ultra นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือตัว มือถือตัวใหม่นะครับ ที่ผมจะมาใช้ในการ stream เกมแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนะครับ โอเค ช่วงลดราคาก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสเปคโดยทั่วไป ก็เดี๋ยวผมได้มือถือมาแล้วผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการ unbox แกะกล่อง ตัวปัจจุบันณปัจจุบันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าส่วนมากยูทูบเบอร์ที่เขาทำคลิปมือถือตัวเนี้ยจะทำช่วงประมาณ3เดือนตอนที่มันเปิด ตลาดมาใหม่ๆเนี่ยที่เข้าบ้านเรานะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปปัจจุบันให้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยตัวนี้ยังน่าสนใจนะครับสำหรับสายเล่นเกมนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็ไปรับชม คลิปฟุตบอลต่อได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับแมตช์นี้นะฮะเราเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับเป็นฟุตบอล FA Cup รอบ8ทีมสุดท้ายนะฮะ เล่นในบ้านเรานะครับเจอกับซันเดอร์แลนด์ ส่วนคู่อื่นก็จะเป็นบอร์นมัธเจอกับสเปอร์นะครับ อย่างนี้ก็คือการแข่งขันนะครับของทั้ง2ทีมนะครับ โอกาสแรกก็จะเป็นของฟอเรสต์ครับยิงแต่ว่าออกนอกกรอบไปนะครับก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น แมนยูเจอดาร์บี้นะครับ แล้วก็ลีดยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลนะฮะ ซึ่งรูปเกมมันต้องบอกว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกในช่วงการแข่งขันนะครับอาจจะทำให้การ control บอลหรือการเล่นบอลกับพื้นมีปัญหานะครับ และนี่ครับก็ โดนไปก่อนแล้วครับ 1-0 ครับฟอเรสต์เจ้าบ้านของเรา ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมลองปรับมุมภาพเป็นมุมแบบ overview เนาะ มันเลยทำให้ดูภาพตัวเล็กลงไปนะก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ย มีปัญหานะครับเพราะว่า เนี่ยครับ29นาทีแรกนะเราโดนไป ครึ่งชั่วโมงแรกโดนไป 2-0 นะครับทั้งที่เล่นในบ้านนะโอกาสยิงก็ มีไม่ใช่ไม่มีนะครับครองบอลก็สูสีนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะเราไม่คมนะครับ แล้วก็มาโดนเขายิงประตูขึ้นนำถึง2ลูกนะครับจาก ลอนนี่กุ๊กนะฮะกองหน้าของทางซันเดอร์แลนด์นะครับ ก็มีโอกาสครับเราก็เล่นบอลสั้นฮะชิ่งไปชิ่งมานะครับ ถ้ามีจังหวะก็จะโยนเข้าไปนะครับเนี่ยจ่ายไปก็ติดนะครับ ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นไปครับนี่ครับผมจะเล่นบอลสั้นนะฮะจะไม่เล่นบอลยาวนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับนี่ครับ คือพอเขานำ 2-0 เนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็จะลงมารับนะครับแล้วก็รอสวนกลับนะครับ นี่ครับโอกาสทำประตูยากมากนะครับบางทีต้องอาศัยยิงนอกกรอบนะครับบางตัว นี่ครับชิ่งไปชิ่งมาเขาบีบพื้นที่ได้ดีมากครับเนี่ยครับ เนี่ยต้องยิงไกลครับเนี่ย ต้องดูครับว่าช่วงก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยจะทำได้สักประตูหรือเปล่าครับช่วงตีตื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ไล่บอลมาครับจังหวะนี้ ตัดบอลนะครับส่งเข้ากลาง จ่ายเข้ามาครับลูกนี้ยิง เรียบร้อยครับแดเนียลสเตอร์ริด ยิง ตีไข่แตกมาเป็น1-2ครับช่วงก่อนจบครึ่งแรกครับ โอเค นี่ครับสังเกตได้ว่า ในการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะมีเม็ดฝนโปรยปลายลงมานะครับซึ่งจะทำให้การเล่นเกมเนี่ยเล่นยากนะครับเวลา control บอลด้วยเท้านะฮะแต่ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเน้นโจมตีในกรอบมากขึ้นครับ wing back play นะฮะแล้วก็ สไตล์การส่งบอลจะเป็นแบบ mix นะฮะ เล่นทุกระดับเลยนะครับทั้งสั้นยาวแล้วก็บอล direct บอลตรงนะครับ ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยทางซันเดอร์แลนด์ก็เปลี่ยนผู้เล่นสำรอง2คนลงมาสนามนะครับแต่เรายังไม่เปลี่ยนนะฮะยังชุดเดิมอยู่ เดี๋ยวเราจะมาปรับภาพมุมมองเป็น Overview นะครับลองปรับได้หลายอย่างครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบครับว่าจะว่า ชอบมุมมองแนวของภาพแนวไหนนะครับแนวเห็นเต็มๆหรือเปล่าหรือแนวตัวเล็กๆแบบ Overview นะครับ ซึ่งที่ผมปรับอย่างเงี้ยก็ผมก็จะลองดูนะครับว่าตอนอัด หน้าจอเนี่ยครับมันจะหลุดหรือเปล่านะครับซึ่ง คลิปนี้มันก็ไม่หลุดนะครับอัดได้เป็น 7-8 นาทีนะครับเพราะปกติเนี่ยผม อัดหน้าจอแบบเป็นคาเมล่าแบบทีวีมันจะหลุดนะครับผมก็เลยลองอัดอย่างนี้ดูเนาะว่ามันจะหลุดหรือเปล่าแต่มันก็ไม่หลุดนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งครับได้เห็นแมตช์การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเร้าใจในแมตช์นี้นะครับ ต้องบอกกันว่านัดนี้นะเรา เล่นไม่ค่อยออกนะครับ คือมีโอกาสครับแต่ว่า ทำประตูไม่ได้นะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเราก็น้อยกว่าเขานะครับช่วงครึ่งหลังนะฮะเล่นขึ้นมาจนต้องเปลี่ยน ตัวสำรอง3คนเลยนะครับเนี่ยทั้งอาฟเตอร์ลงมาวันเดลลงมาแล้วก็เอาธีรศิลป์แดงดาครับ ไปเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าแทนอเล็กซานเดอร์ปาโต้ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เราจะทำประตูตีเสมอได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนเขาเนี่ยยิงหนีห่างไปเป็น3-1นะครับ ลงมาแล้วครับ3คนผู้เล่นสำรอง ส่วนผลคู่อื่นเนี่ยบอร์นมัธก็ตามหลังสเปอร์ 0-3 นะครับแมนยูเสมอกับดาร์บี้ 0-0 นะครับ ฟรีคิกครับของซันเดอร์แลนด์ พยายามเปิดบอลยาวครับตอนนี้ สกัดมาได้แต่ไม่พ้นครับเก็บได้ยิงแถว2เรียบร้อยครับโอ้โหตรงนี้ อาการหนักแล้วครับโดนไป3-1ในนาที77แล้ว ต้องดูครับว่าจะไล่คืนมาทันหรือเปล่าและจังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับอาฟเตอร์ บริเวณ กรอบหน้าเขตโทษครับ ปั่นเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยสวยงามครับตรงนี้ ไล่มาแล้วครับ2-3จะทันไหมเอ่ยครับช่างท้ายเกมจะทำได้ไหมฮะเข้าสู่นาที82แล้ว ซึ่งเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ยังเป็นซันเดอร์แลนด์นะครับยังครองบอลได้มากกว่าเรานะครับ59-41นะครับ โอกาสยิงเราก็เยอะนะครับแต่ว่าทำไม่ได้นะจังหวะนี้โกเขาจะเปิดขึ้นมาครับ ซึ่งฝนก็ยังตกอยู่นะครับยังไม่หยุดนะฮะเนี่ย เราแคปสกัดมาได้เราแย่งบอลหน้ากรอบเขตโทษครับธีรศิลป์แดงดา ปั่นจากนอกกรอบเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับตรงนี้สวยงามมากครับตรงนี้ จบอย่างนี้ไม่มีต่อเวลานะครับยิงจุดโทษทันทีนะครับ FA ครับ แล้วก็ต้องมาวัดดูครับว่าใครจะแม่นกว่าในกรอบเขตโทษนะครับ ช่วงท้ายเกมซันเดอร์แลนด์ก็มีโอกาสได้ฟรีคิกฝั่งขวาครับจะเปิดเข้าไป โอ้โหมงนะแต่ว่าแซมบ้าครับผู้รักษาประตูเราเซฟไปได้นะครับจังหวะนี้ จบเกมครับต้องดวลจุดโทษกันคนแรกของเราเป็น แดเนียลสเตอร์ริดครับ เรียบร้อยครับยิงเข้าไป 1-0 ครับช่วงจุดโทษ เราจะมาปรับภาพเป็น standard ครับจะได้ดูง่ายขึ้นนะฮะ โอเค คนแรกของซันเดอร์แลนด์เป็นออไบรอันครับ ยิงลูกนี้ครับ พุ่งไปไม่ทันครับแซมบ้า คนที่2ของเราครับ อาซาโมอาครับกัปตันทีม ยิงลูกเลียดครับตรงนี้แต่ล้มตัวรับไม่ทันครับ ซึ่งฝนตกเนี่ยเวลายิงแล้วบอลจะพุ่งฉลับได้ดีกว่านะครับ คนที่2ซันเดอร์แลนด์ครับ ยิงเบียดบุ่มเข้าไปเลยครับตรงนี้เข้าหน้าต่างสวยงามครับ คนที่3ของเราครับแจ็คดูเชีย ยิง นิดเดียวครับ บอลออกด้านข้างไปถ้า พุ่งตรงตัวนี่ก็โกน่าจะปัดได้ครับคนที่3ครับ โอนิล เรียบร้อยครับ ตอนนี้กลายเป็นซันเดอร์แลนด์ครับขึ้นนำเราไปแล้ว3-2คาฟูครับ จะยิงตีเสมอได้ไหม โอเคครับไล่มา3-3ครับแต่เรายิงมากกว่าเขา1คนนะครับตอนนี้ เสยใต้คานเลยครับโอกาส ที่จะตามนี่ยากมากครับ คนที่5ของเราครับอาร์เตอร์คนยิงฟรีคิกนะฮะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ นี่ครับคนยิง2ประตูใส่เราครับกุ๊ก ถ้ายิงเข้านี่จบเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับ ทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ แพ้จุดโทษ ต่อซันเดอร์แลนด์ไปนะครับ5-4ในเวลาเสมอกัน3-3นะครับ ทำให้ฟอเรสต์ไม่สามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอล FA ครับ ของอังกฤษได้นะครับ ก็มาไกลสุดฤดูกาลนี้ก็รอบ8ทีมสุดท้ายครับ
ก็แมตช์นี้เป็นเกมที่น่าเสียดายครับ อุตส่าห์ตีเสมอแล้วดันมาแพ้จุดโทษซันเดอร์แลนด์ก็ตกรอบ FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศเนาะ โอเคครับ ก็จังหวะนี้เป็นจังหวะที่แมตช์สนุกสนานนะฮะแล้วก็มาตัดสินกันด้วย จุดโทษนะครับบวกกับฝนตกด้วยนะฮะทำให้ยิงจุดโทษยากครับนัดนี้
และนี่ก็คือผลการแข่งขันของFA Cup คู่อื่นนะครับบอร์นมัธนะฮะแพ้สเปอร์1-4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วก็ชนะจุดโทษ 4-3 นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะเสมอในเวลา 3-3 กับซันเดอร์แลนด์นะครับแพ้จุดโทษ4-5 นะครับ ลีดยูไนเต็ดครับเสมออาร์เซนอลในเวลา1-1ครับแล้วก็ชนะจุดโทษนะฮะ6-5 เดี๋ยวดูครับว่านี่ครับรอบรอง ถ้าเราชนะนั้นเมื่อกี้นะฮะเราจะเจอสเปอร์นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็นทางด้านลีดเจอกับแมนยูนะครับ ซึ่งมองตามหน้าเสือแล้วเนี่ย โอกาสที่แมนยูจะเจอกับสเปอร์เป็นไปได้ศูนย์ครับในรอบชิง FA Cup ปีนี้ ก็ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้อัดแมตช์เมื่อกี้ลงครับ แต่เห็นว่าโอ้โหน่าสนใจครับ ยิงกันสูสีครับ แดงดามายิงประตูที่3ครับเสมอ 3-3 แต่ว่าแพ้จุดโทษครับ น่าเสียดายมาก โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผม ต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะเปลี่ยนมือถือใหม่เนาะจะได้ทำคอนเทนต์เกมให้เพื่อนๆดูตลอดเวลานะครับ แล้วก็ จะมาดูนะครับว่าสามารถสตรีมเกมสดๆผ่าน YouTube โดยที่ไม่หลุดผ่านแอป Omlet Arcade ได้หรือเปล่านะครับ โดยที่ใช้สเปค อินเทอร์เน็ตตัวเดิมนะครับ สุดคุ้ม 399 ของ True เนาะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสัญญาณที่ผมอยู่นะครับ บางทีสัญญาณอาจจะไม่นิ่งนะฮะอาจจะมีสัญญาณรบกวนนะครับ อาจจะเป็นมุมอับนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม